แนะนำตัวเลยลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปริศราแก้วคำ อายุ สิบห้า ปีค่ะ เรียนอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายา จังหวัดนครปฐมค่ะ
น้องเรียนนาฏศิลป์นะครับสาเหตุเพราะอะไรถึงเลือกเรียนนาฏศิลป์ลูก
เพราะว่าอยากเดินไปทางนี้ค่ะ เพราะว่าตัวเองถนัดทางร้องเพลง แล้วก็เรียนสาขาคีตศิลป์สากลค่ะ
วันนี้เลือกร้องเพลงอะไรให้พวกเราฟังครับ
เลือกร้องเพลงนึกเสียว่าสงสารค่ะ
เพลงอะไรนะ
แต่ว่าสงสารอะคิดว่าคิดว่าจะร้องเพลงนี้ได้
แน่แน่มาฟังกันเลยครับนักร้องมหาชนคนต่อไปน้องน้ำตาลครับ
มาแล้ว
ถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้ ลมหายใจที่มีอยู่ คือความคิดถึงจากฉัน ถามจะเจ็บแค่ไหน หากเธอไปรักใครสักวัน ก็ลองนับดูสายฝนนั้น นั่นคือน้ำตาจากใจ ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้
ดีอยู่ด้วย
เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้ายก็เชิญ แต่อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าหลงทันด้วยการลาจาก นึกเสียว่าสงสาร อย่าหลงทันด้วยคำว่าลาก่อน ขอบคุณค่
น้องน้ำตาล
ผมชื่นชอบนะ ถ้าผมรู้สึกฟังตั้งแต่ขึ้นมา มันไม่ทำให้เราหันไปทางไหนเลย หันไปมองหนูอย่างเดียวเลยอ่ะ เออ เสียงหนูดีมาก
ค่ะ
ผมหนูสวยทุกเส้นเลยลูก
เกี่ยวอะไรกับผม
สาบผมยาวสามารถมัดใจมัดหูมัดตาพี่ไปฟังหนูได้ ชอบ เสียงดีนะครับผม
ไม่แปลกใจว่าทำไมชื่อน้ำตาล เสียงหวานมากนะคะ ที่สำคัญชอบลูกเอื้อนของเขาในแต่ละประโยคนะคะ
สิ่งหนึ่งที่ดีนั่นคือเวลาร้องแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติ